วันถัดมา ด่านประตู เขากิรัน หยุดก่อน ทางข้างหน้าอันตราย หากไม่ใช่ผู้ที่ได้รับอนุญาต ถ้าใบอนุญาตแล้วก็ นี่ครับ จะขอใบอนุญาตก็บอกมาสิวะ ปัญญาอ่อน คงผ่านได้สินะครับ หุบปากเลยให้ผ่านไปซะ ฮาโรสโตก ไปเร็ว คำพูดคำจาอะไรล่ะนั่น กำลังอยู่ระหว่างการทำโทษตัวเอง นี่ฮาโร ทำไมนายถึงได้โดนคนเขาเรียกว่า Night Killer งั้นเหรอ ก็แค่คนอื่นมันเรียกกันเอาเองตามใจชอบนั่นแหละ เป็นเรื่องเมื่อก่อน เคยช่วยหน่วยอัศวินที่ถูก monster โจมตีจนย่อยยับเอาไว้ แล้วเรื่องราวของผู้รอดชีวิตดันถูกเข้าใจผิด จนมีคนกุเรื่องขึ้นมาว่า ฮาโรเป็นคนที่ทำลายกองอัศวินจนพินาศ ฟังดูแย่จังเลยนะ ทั้งที่อุตส่าห์ช่วยคนเอาไว้แท้ๆก็แค่พวกไร้ความสามารถที่ขาดการตัดสินใจเรื่องราวด้วยตัวเอง จะคิดยังไงก็ช่าง ฉันไม่สนอยู่แล้ว จะให้พูดคือ ถ้าฆ่าไปจริงๆก็คงโดนจับไปแล้วล่ะ Night Killer เหรอ ยังมีชื่อเรียกอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยนี่ เรื่องมันเริ่มตั้งแต่เมื่อ5 ปีก่อนสินะ5 ปีก่อน เอ้าแหม ตายจริง อะไรน่ะ White Wolf น่ะ เหมือนแถวนี้จะเป็นถิ่นของพวกมันนะ ให้ฉันจัดการเอง ฉันได้เตรียมการรับมือกับ monster แถวนี้มาแล้ว นี่นะ เป็นเวทที่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย ทำได้ยังไงเหรอ น่าเสียดายนะ ความลับน่ะ ก็นะ ไม่ใช่แค่เวทมนต์ธรรมดาหรอก บอกได้แค่นั้นแหละ เฮ้ ของเล่นแค่นั้นยังดีใจอยู่ได้ คงอยู่แค่ระดับประถมละสิไม่ว่า ว่าไงนะ อย่ามาดูถูกกัน ข้างหลังก็มี งั้นเหรอ ถึงจะมีวิธีโจมตีที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าประมาทระหว่างต่อสู้ก็เป็นได้แค่พวกต่ำกว่ามาตรฐาน ถ้าอยากจะตายเปล่าก็เชิญไปทำที่อื่นเถอะ ถูกอย่างที่ฮาโรพูดแล้วล่ะ ถ้าหากไม่มีหมอนั่นแล้วก็ ฉันอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ฉันหลงตัวเองเกินไป ถึงแม้จะเตรียมการรับมือมาดีแค่ไหนก็ตาม ถึงจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเจอในทางทฤษฎี แต่ในความเป็นจริงมันก็เกิดขึ้นได้ ที่ผ่านมาก็เจอมาตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรือไง ถึงจะมีวิธีโจมตีที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าประมาทระหว่างต่อสู้ก็เป็นได้แค่พวกต่ำกว่ามาตรฐาน ไหวหรือเปล่า ช่างต่างกันเหลือเกิน ทั้งประสบการณ์ ทั้งการเตรียมใจ หมอนั่นคงจะเผชิญกับความเป็นจริงมาอย่างมากมาย จนตัวฉันเทียบไม่ติดอย่างแน่นอน พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วสินะ วันนี้หาที่พักแถวๆนี้ก่อนแล้วกัน คาใจงั้นเหรอ อดีตของเขาน่ะ เอ๊ะ เรื่องนั้น ก็ สิ่งที่ผมรู้ ไม่ใช่เบื้องลึกเบื้องหลังสำคัญอะไรหรอกนะ เจ้าตัวก็เคยพูดไว้ เรื่องของเขาส่วนใหญ่ ก็มีแต่เรื่องเล่าหรือข่าวลือทั้งนั้นแหละ ข้อมูลของเขาที่เปิดเผยต่อสาธารณะจริงๆมีไม่เยอะ เพราะงั้นสิ่งที่ผมเล่าได้ คงไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องและแน่นอน ถึงอย่างนั้นยังอยากฟังอยู่ไหม แอลเนี่ย ไม่ได้เป็นคนรู้จักของฮาโรอย่างนั้นหรอกเหรอ ไม่หรอกแน่ ก็เพิ่งเคยเจอกันเมื่อวานครั้งแรกเหมือนกับเธอนั่นแหละ งั้นทำไมถึงตามมาจนถึงเขตอันตรายแบบนี้ล่ะ เพราะสนใจเขามาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วน่ะ เลยเป็นโอกาสที่หาไม่ได้ง่ายๆ ที่จะได้พูดคุยกับเขาโดยตรง เพราะเหตุผลแบบนั้นอะนะ <laughs> เอาตามตรง ผมไม่คิดว่าเขาจะยอมให้มาด้วยด้วยซ้ำ ก็เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ เอาไงดีล่ะ จากนี้ก็ต้องอยู่ด้วยกันกับฮาโรไปอีกหลายวันด้วยสิ ลองฟังดูก็ไม่เสียหาย อะไรนี่เนอะอะ มีเรื่องที่ผมลืมบอกไปตั้งแต่ตอนที่แล้วนะครับ ฉายาของฮาโรที่โดนคนเขาเรียกกันว่า Night Killer เนี่ย ถ้าตามคันจิ คนวาดเขาเขียนว่า คิชิโกโรชิ แต่เขียนคณะกำกับให้อ่านเป็น Night Killer ก็ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษตรงๆตัวเลยครับ นักฆ่าอัศวิน <laughs> ฉายายังโหดอะ ส่วนตัวละครเอล น้องเขาใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าบคุ ซึ่งเป็นสรรพนามที่ผู้ชายใช้กันนะครับ มันจะดูมีความสุภาพและถ่อมตัวมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้องเอลเป็นผู้ชายนะครับ เพราะฉะนั้นเพศของน้องเอลเนี่ยคงต้องรอดูกันต่อไปก่อน เพราะถ้าใครยังจำกันได้ เอลก็คือภูตที่ฮาโรเคยเอามาอ้างตอนคุยกับทาซึคุพ่อนางเอกนั่นแหละครับ เป็นเหมือน NPC ที่เป็นไกด์แนะนำในเกมนะครับ